สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ที่อำเภอบึงบูรพ์แห่งนี้ก็จะมีวัดที่สวยงามแห่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือวัดศรีบึงบูรพ์นะครับ ตามป้ายนี้เลยนะครับ นี่ครับวัดศรีบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศภายในวัดศรีบึงบูรพ์กันนะครับ ออกจากตัวอำเภอบึงบูรพ์มาประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับตรงนี้ เป็นวัดที่มีพื้นที่กว้างแล้วก็สวยงามนะครับลานจอดรถเยอะเลยทีเดียวนะครับ เป็นวัดที่อยู่ติดกับลำห้วยทับทันนะครับ ซึ่งลำห้วยไหลผ่านวัดนะครับทำให้เกิดความสวยงามนะครับของแม่น้ำนะครับนี่ครับ นี่ก็คือลำน้ำห้วยทับทันนะครับ อยู่บริเวณของหน้าวัดศรีบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เขาจะมีประเพณีบุญแข่งเรือทุกปีนะครับ ที่วัดศรีบึงบูรพ์แห่งนี้ครับนี่ครับลำห้วยทับทันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นลำห้วยที่สวยงามแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะครับอำเภอนี้เป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมพระอุโบสถของวัดศรีบึงบูรพ์กันนะครับ เป็นพระอุโบสถที่สวยงามมากๆครับ วัดศรีบึงบูรพ์ตั้งอยู่ริมลำห้วยทับทัน บ้านโนนสาวสวย ตำบลบึงบูรพ์ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวเรามาดูความงามของวัดกันนะครับ พระอุโบสถสวยงามมากๆครับ วัดศรีบึงบูรพ์นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสาวสวยหมู่ที่สี่ ตำบลบึงบูรพ์ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นวัดที่สร้างขึ้นจากความประสงค์ของพระอาจารย์ศรีจันทสาโรที่ตั้งใจอยากจะสร้างพุทธสถานและเทวสถานเพื่อเป็นที่บำเพ็ญเพียรของพระสงฆ์และเป็นศูนย์รวมศรัทธาของพุทธศาสนิกชนอีกด้วย ความงดงามของสถาปัตยกรรมและธรรมชาติรอบด้านจึงทำให้ที่วัดศรีบึงบูรพ์เป็นหนึ่งในวัดสวยที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษ มาชมความงามของวัดกันนะครับ ข้างในนะครับก็จะมีพระพุทธชินราชจำลองหรือว่าพระพุทธชินราชองค์ที่สองนะครับ เป็นพระพุทธชินราชที่สวยงามมากๆนะครับ เป็นองค์ที่สองที่ อยู่ต่อมาจากทางพิษณุโลกนะครับเดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศภายในพระอุโบสถกันนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือพระพุทธชินราช จำลองนะครับซึ่งสวยงามมากๆนะครับเป็นองค์ที่สองจาก ทางพิษณุโลกนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นพระอุโบสถสีทองอลามนะครับสร้างขึ้นด้วย สถาปัตยกรรมสมัยอยุธยา ผสมรัตนโกสินทร์ประกอบไปด้วยมีเสาทั้งหมดสามสิบสองต้นและประตูห้าบานซึ่งทำมาจาก ไม้สักแกะสลักด้วยลวดลายประณีตด้านในประดิษฐาน พระพุทธชินราชจำลองนะครับให้เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาและชมได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับก็ยังมี จิตรกรรมฝาผนังที่ปรากฏ เรื่องราวในนิทานชาดกและพุทธประวัตินะครับสิ่งสวยงามมากๆครับนี่ครับ เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับของเรื่องราว ในนิทานชาดกและพุทธประวัตินะครับสวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของวัดศรีบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ